สวัสดีครับคุณผู้ชมสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมาเล่นเกมที่เขาว่ากันว่าเป็นเกมแนว Battle Royale แบบใหม่ที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน โอ้โห มันเป็นยังไงวะเนี่ย โอเคครับ โดยที่เกมนี้มันมีชื่อว่า Royal Robot นะครับ นี่เลยเกมนี้เลย Royal Robot Battleground นะครับ โอ้โห เป็นเกมแนว PUBG ที่เป็นหุ่นยนต์เหรอวะเนี่ย เฮ้ย มันจะเป็นยังไงครับเนี่ย โอเค ขอดูรูปก่อน โอ้โห ภาพสวยใช้ได้เลย แล้วก็จะเป็นหุ่นยนต์ที่ค่อนข้างที่จะเท่มากๆ โอ้โห มีแบบโดดร่มด้วยนะครับคุณผู้ชม ก็คือมันเป็นเกมแนว Battleground ทั่วไป แต่ว่าแค่เปลี่ยนจากตัวคนเนี่ยเป็นหุ่นยนต์อะไรประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม เฮ้ย น่าสนใจมากเลยอ่ะ โอเค อันนี้คือหน้าเริ่มเกมหรือว่าเนี่ย เป็นภาพแบบโง่ๆอย่างนี้เลยนะครับ กดเริ่มได้เลย แล้วก็อย่าลืมปิดเน็ตกันด้วยนะครับ เพราะว่าเกมพวกนี้นะ ถ้าเราเปิดเน็ตเนี่ยมันจะมีโฆษณาคั่นนะครับคุณผู้ชม นี่ครับคุณผู้ชมภาพในเกมก็สวยใช้ได้เลยนะครับเนี่ย แล้วเครื่องบินโอ้โหอย่างเท่ เฮ้ย โอ้ย อันนี้คือการโดดร่มหรือวะเนี่ย ดูดิ โดดลงมาแบบไม่ต้องกางร่มเลยคุณผู้ชม โอ้โหอย่างเท่ แล้วดูตัวละครนะครับ เป็นหุ่นยนต์คล้ายๆกับ Transformer เลยนะครับเนี่ย โอเค วิ่งได้หรือเปล่า โอ้วิ่งได้ด้วย ดูครับ แล้วก็จะมีไอเทมตกตามพื้นนะครับคุณผู้ชม นี่ <laughs> อันนี้น่าจะเป็นปืนนะครับเนี่ย โอ้ย machine gun อย่างเท่ กระโดด <laughs> ดูแบบรุนแรงมากเลยนะครับสำหรับการกระโดด เฮ้ย โอ้ย สามารถแปลงร่างเป็นรถได้ด้วยนะครับคุณผู้ชม นี่มันทรานฟอร์เมอร์ชัดๆเลยนะเนี่ย โอ้ย เอากับเขาสิ ดูดิ หุ่นยนต์ตัวนี้เนี่ยเป็นรถกระบะนะคุณผู้ชม เย้ย เดี๋ยว มีศัตรูมา คืนร่าง คืนร่าง นี่ คืนร่างกลับมาเป็นหุ่นยนต์เหมือนเดิม ไอ้โห เดี๋ยวนะ ศัตรูอยู่ดีๆก็โผล่มาเต็มเลย เอามียิงกันเอง นี่ล่วงหมดครับคุณผู้ชม โอ้ย อย่างโหด มีรถอันนี้เป็นรถดับเพลิงใช่ไหมเนี่ย สแกนเอ้ยเราสามารถสแกนได้ด้วยนะครับ สแกนแล้ว ยังไงอ่ะ อ้าวปิดเน็ตแล้วไม่ใช่เหรอ นี่ขนาดปิดเน็ตแล้วยังมีโฆษณาเลยคุณผู้ชม อ๋ออันนี้ก็จะเป็นหน้าของกระเป๋านะครับ โดยที่เราสามารถเลือกปืนได้นะครับคุณผู้ชมมีปืนค่อนข้างที่จะ แปลกๆเยอะแยะมากมายนะแล้วก็ นี่ครับหลังจากที่เราสแกนรถดับเพลิงแล้วเราก็จะสามารถแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์รถดับเพลิงได้นะครับคุณผู้ชม ตัวใหญ่มาก อะไร มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ดูดิคุณผู้ชมตัวอย่างใหญ่เลยนี่มันออปติมัสหรือเปล่าเนี่ย เหมือนออปติมัสเลย แต่แค่เปลี่ยนจากรถบรรทุกเป็นรถดับเพลิงนะคุณผู้ชม โอ้ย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 เดี๋ยวมันลุมมันลุม ใจเย็นใจเย็นใจเย็น จะตายครับคุณผู้ชมจะตาย โอ้แล้วศัตรูอย่างเยอะเลยอะไรเนี่ย กระสุนหมด งานเข้าละเดี๋ยวนะ มีปืนอะไรไม่มีแล้วอะ ไม่อยู่แล้ววิ่ง โอ้ยอย่างโหดเลย แล้วศัตรูจะเยอะไปไหนวะเนี่ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะผมขอเก็บขอฟาร์มก่อนนะครับ นี่ครับมีไอเทมให้เราฟาร์มเยอะแยะมากมาย ตูม โอ้ยแล้วศัตรูเนี่ยมันตามเอ้ยรถถัง เดี๋ยวขอสแกนรถถังแป๊บนึงนะเพื่อน นี่ โอ้รถถังนี่ต้องเท่มากๆเลยคุณผู้ชม บางทีนี่อาจจะยิงได้ด้วยนะโอเคผมขอแปลงร่างเป็นรถถังก่อนนะ รถถังนี่เลย โอ้ ตัวอย่างใหญ่เลยคุณผู้ชม นี่โอ้โหอย่างเท่ โอเคลองแปลงร่างดูเอ้ยเดี๋ยวไอ้พวกนี้ ไม่ต้องหนีเลย เละ โอเคแปลงร่างเป็นรถถัง นี่ยิงได้หรือเปล่า อ๋อยิงได้ด้วยครับคุณผู้ชม โหอย่างเท่ โอ้แต่ว่ายิงค่อนข้างที่จะยาก <laughs> มันไล่ยิงกัน อือ อือ อืออุ้ยอย่างแรง โอ้ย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  <laughs> นี่รถถังโคตรโกงเลยคุณผู้ชมโอ้โห แต่รถถังนี่มันน่าจะช้ากว่ารถปกติเนาะ เฮ้ยเดี๋ยวมาอีกแล้วมาอีกแล้ว โอ้ยไม่โดน เต็มหน้า มาอีกแล้ว โอ้ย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  เรียกได้ว่า บอทนี่เยอะมากเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวผมขอกลับคืนร่างเดิมก่อนนะ ไม่อยู่แล้ว <laughs> จะตาย ขอหายาแป๊บนึง ว่าแต่เอ้า <laughs> เดี๋ยวตอนนี้อยู่นอกวงโอ้ยกับตาย ว่าแต่ยานี่ มันเป็นยังไงวะเนี่ย แล้วไอ้หลอดนี่ใช่ยาหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ คือพยายามจะให้เราดูโฆษณาให้ได้ใช่ไหมเนี่ยอ๋อ stamina หมด เฮ้ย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  ไม่เอื้อ ตายเลย โหเรียกได้ว่าเล่นยากใช้ได้แล้วก็ สามารถ up skill ได้ด้วยนะครับคุณผู้ชม โอเคนี่ครับผมเจอรถอีกคันนึงแล้ว เป็นรถแนวแบบรถสปอร์ตเลยนะเนี่ย เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น เอาหนีหนีหนีไปไหน โอเคคราวนี้ผมจะแปลงร่างเป็นรถสปอร์ตแล้ว มาดูนะครับว่าเจ้ารถสปอร์ตนี่จะเท่สักแค่ไหน โอ้ย เท่ใช้ได้เลยนะครับนี่มันบับเบิ้ลบีเอ้ยเดี๋ยว จะตายอีกแล้ว <laughs> คือบอทนี่โหดมากเลยนะครับเกมนี้ <laughs> โอ้ยเละ โอเคคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าเกม Robot Battle Royale นะครับก็เป็นเกมที่สามารถเล่นได้ชิวๆเลยนะครับคุณผู้ชม และที่สำคัญเนี่ยใช้พื้นที่เพียงแค่100กว่าเมกเท่านั้นนะครับเราก็สามารถเล่นเจ้าเกมนี้ได้แล้ว โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมยังไงถ้าผมมีเกมแนวตลกฮาๆเกมทำลายสมองผมก็จะเอามาแนะนำให้คุณผู้ชมดูนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคุณผู้ชม บ๊ายบายจ้า